Guys, we are back with Two Worlds episode 8. So, in the last episode, it seems like all the bad guys are dead. So, I don't know what we're gonna be doing now, but we still have two episodes, and maybe some fluff, maybe just some boyfriend moments. And we also still have to figure out if Kam is gonna go back to his universe or if he's just gonna stay in this one. So, yeah, let's go. Guys, if you're watching this on YouTube again, I'm following the Aishi rules. I'm only allowed to put 60% of my reaction in a smaller screen. So, if you wanna watch my full uncut reaction, make sure you join my Patreon. The link is down below. Let's go. Remembering his other universe life? Is this possible? Don't tell me he's gonna remember everything and he's gonna come for Khan now. While Khan is like super happy with the eye. สวยเนาะเพราะแบบนี้แหละเราเลยอยากพาคามมาที่นี่ไงคราม,มเราอยากจริงจังกับครามมากกว่าน,นี้อ่ะคบกับเราได้ไหม It's so crazy that both of them, Tai and, and Pupa, and Poopa, they both fell in love with him and confessed at the river. <laughs> Maybe the river has a magical power of love. <laughs> Is that how we are already by mm. <laughs> I don't know. I think if I had a dream like this, I would think it's just a dream. not. It's my o v e r life from a n o b l e universe. ยินน้ำไม่เยอะนะขอบคุณนะครามรีบปไปไหนหรือเปล่าผู้พามีอะไรหรือเปล่า ถามเราให้เราฟังได้ไหมว่าทธอไปถึงมาช่วยชีวิตเราไว้ภูผาจะเชื่อที่เราพูดทั้งหมดไหมเราข่ามันจะอีกโลกหนึ่งเป็นโลกที่เหมือนโลกนี้แต่ว่าไม่ใช่โลกนี้ If I'd like someone told me that, be that ที่นั่นเรากับภูผา โอเคในท o ารโลกคุณตายหลักกันตั้งแต่เราเจอคลามเราก็ฝันเห็นภาพคลามอีก,กเราบ่อยๆโอเคไม่เป็น okay, like, uh, คลาม you already got a boyfriend ความทรงจำจับผู่ภาอีกโลกหนึ่งเข้ามาในตัวเราแล้วใช่ไหม ไม่ได้ใจเหมือนกันะขอบคุณนะขอบคุณที่ข้ามาใจาอีกโลกเพื่อมาช่วยชีวิตเราไว้อะอืม มไม่เข้าไปล่ะแค่คิดแลวอยู่นิดหน่อยครับงั้นพี่ขอพาคลาบไปที่หนึ่งก่อนได้ไหม to the river to see your mum จ a าเจ a อ้สุนัขน o ่ o ม่ o ู้ใค a t ม่รู้ใครไม่รู้ c ครไม่ร้ใครไม่รู้ใครไม่รู้ใคร n ม p รู้ม่รู้ใรู้ใคร้ใครไม่ a ู้ใ e ่ร e ้รู้ใค่รู้่รู้ใครไครม่ครไ่ a รคใคร พี่ก็เลยอยากให้คลามวาดให้กับพี่บ้างวาดนะวาดได้แต่ว่ารูปภูผาที่ผมวาดมันเป็นภาพเปลือยนะพี่ Lucky for you I've been working out ได้สิถ้าเป็นคลาม Maybe they're gonna get in a fropple with Poopa. Who knows? Who knows? เปล่าครับแค่อกากาศมันร้อนเฉยเโอเออตัวอุ่นๆนะก็ออบอกว่าอากาศร้อนไงี้ครับทำไม,ไมไหลายพี่เบี้ยวแบบนี้ละ่ะ ปกตินะครับไม่เห็นมีอะไรแปลกทางไหนเลยและบอกพี่กับเบวสงสัยพี่คงอยู่ไกลเกินไม่ยัยคุณไม่คอนเสีย p r o p e r l ผมเลยมองอยากจะ get closer แ <laughs> บบนี้ล่ะ They're giving us like really really long NC scenes <laughs> Bilal Middle ยืนสู้กับใครไปไงบ้างครับหมอคนไข้เป็นโรคลมานาครับ What's that? โรคนี้เ pues กิดจากไวรัสที่สะสมในร่างกายมานานไวรัสจะก่อกินร่างกายอย่างหนักทําให้ร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆส่วนใหญ่จะเริ่มจากการเห็นภาพหลอนปวดหัวมากสุดท้ายอาจจะหมดสติแล้วก็ไม่ฟื้นคืนใหม่เลยครับเราต้องรักษายังไงครับความน่ากลัวของโรคนี้ก็คือ I have never heard of his disease, but what the hell? Maybe if he goes back to the other universe his body like resets or something. Maybe he can't stay he can't be here because

Full moon or something. มากับเราหน่อยเรามีอะไรจะคุยด้วยพรามชอบที่นี่ไหมเราเคยมาที่นี่แล้วในอีกโลกหนึ่งเราฝันว่า อยากตั้งแกลเลอรี่ที่เนี่ยแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยผู้ผ่าจะอีกโลกก็ตายจากเราซะก่อนแต่ผู้พาที่โลกนี้ก็ยังอยู่นี่แปลว่าครามยังทำแบบนั้นได้นะเราไม่มีเงินมาจ่ายผู้ผาหรอกไม่เป็นไรเรารวย ไม่เอาอ่ะเราไม่ชอบให้คนอื่นช่วยฟรีๆอะภูผ่าอยากให้เราทำอะไรตอบแทนผู้ผาบอกเราไม่ได้เลยนะอืมงั้นเราเป็น คลามช่วยอยู่รักษาโรคลุมนาต่อที่โลกนี้ได้ไหม How the doctors literally said you can't cure it. นี่คือเหตุผลที่ปูผ่ผาพาเรามาที่นี่เหรออืมเราลองคิดดูแล้วอะ่ะทางเดียวที่จะทำให้คลามหายได้ต้องให้เราช่วยเท่านั้นเราจะสร้างศูนย์วิจัยโรคลุมนาที่นี่ เพื่อหาวิธีรักษาให้ครามหายขาดให้ได้อะทำไมล่ะพอเราอยากดูแลครามที่โลกนี้ให้นานที่สุดครามช่วยอยู่ต่อกับเราได้ไหมเล้วอลันล่ะลันโอเคที่จะให้เราดูแลครามอะเรารู้ว่าตอนนี้เรื่องมันค่อนข้างซับซ้อนนะเราเองก็มีคู่มั่นครามก็มีไทย แต่อย่างน้อยอ่ะให้เราได้ดูแลควาแบบเพื่อนคนหนึ่งเราไม่อยากหนีความจริงไปไหนอีกแล้วอ่ะผมขอโทษที่ผมไม่ได้ทำตามสัญญาที่จะดูแลคุณไปตลอดชีวิต คืนนั้นจะว่าไม่เสร็จไม่ใช่เหรอก็ผมจำเรียนร่างพี่ได้หมดแล้วเนี่ยครับนี่ถ้าไม่ใช่พอคืนนั้นน่ะผมก็คงวาดไม่ได้อย่างนี้แน่ๆเลยจริงเหรอ อังคิดไม่ตกอยู่นานเลยว่าควรทำยังไงดีแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าถ้าผมไม่ทำผมคงเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆอะไรหรอ What is that และนี่ก็คือคำตอบของผมครับ จริงหรรอคับาจะทำพิธีแรกกระดูกกันเถอะนะครับพี่ไทย Maybe is They really said the drama we're gonna add for the last two episodes is just เราว่าแล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงเราอะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่านายกับพี่ไทยอะชอบกันเวลามองหน้ากันนะะสายตาหวานอืมเสร็จแล้ว ขอบคุณนะเดนดาววันนี้เป็นวันของ,ของคามนะคัมเจ้าโชคดีไอนะ้นอง Always invite your dead ex to your wedding. <laughs> They really love the river. Wow, beautiful. Did you really have to go through the river? Now you're gonna be wet. <laughs> Couldn't you just go around? ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นสักขีพยานความรักของทั้งคู่พิธีแลกเท่ากระดูกเป็นพิธีที่มีมาตั้งแต่สมัยโบร Why <is> าณท <smiling? S 2> ี่ถ i n เราแลกกระดูกของบรรพบุรุษของทั้งสองครอบครัวมาแลกกันจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวเกี่ยวดองกันอย่างสมบูรณ์แต่เนื่องจากเจ้า เดินทางมาจากหมู่บ้านที่ห่างไกลาจากหมู่บ้านเรามากข้าจึงให้เจ้าถือเท่ากระดูกของย่าไทยส่วนไทยถือเท่ากระดูกของปู่เอาละถึงเวลามงคลแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มพิธีกันเลย You literally exchange the ashes of your dead relatives. i a t s not very romantic. What happened? Is he cured? Is he dead? Maybe if he dies, he goes back to the other universe. Crime? I don't think he's gonna die though. I think he's gonna be. He's gonna. I think he's gonna just wake up in the other universe. Though why do they have to give us this freaking disease in the last episode? Like we freaking fought mafia, gang, swords, and now you get him sick. Are you for real? Boy cannot catch a break. <laughs> I feel like it's to restore the balance, maybe, because in this universe, Kam is dead. So if you go to that universe, the universe. Is all in shambles because you're supposed to be dead. So as a result, to balance it out, they have to kill you. So I mean, to me, it's definitely obvious that in order to freaking heal, he has to go back to the other universe. I have never heard of the disease that he has, Mandula or something like that. Man. Mandula? I don't know. <laughs> what even is it? They didn't even tell us what it is. They just said, Oh, you can just make him comfortable. So all of you knew that he was gonna die. He should probably be in bed, not being swimming in the river. <laughs> oh my god. Also, then Max and Nat they always deliver. Like also the scenes are so beautiful. I mean the chemistry is there. Um I feel though they could have literally they could have ended the episode, like they could have ended the show last episode, like. Because I feel like they're just adding drama to add drama at this point. Also, why are the writers not giving Jao any screen time? Boy is just there to be miserable. And also, I'm so annoyed at all the people being in love with other people and not telling them. Like, what are you waiting for? For them to have an epiphany and just realize oh my god i think he likes me no do you have a mouth yes you can just tell him hey i like you do you want to try dating me okay sure no they'll just be silent in their misery for 10 years <laughs> like boy, life is too short just tell him you like him oh my god why do you have to like hide i mean the worst that can happen is he says no, and then you finally have closure and can move on. But because you don't confess, you don't get closure, and then you're just miserable your whole life. I wish they had given us a side couple. It's not going to happen. We only have one episode left. <laughs> and then suddenly, now the fiance of pupa is back in. I literally, we've never seen her. I literally thought that he was engaged to her as like a a joke or something like they were faking it but no Bernie, they're together <laughs> but yeah guys thanks so much for watching hope you enjoyed and i will see you in the next video